ตึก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 
จากในการเวลาหมุนเวียนไปจากนี้ตัวเธอก็คงจะรู้ความหมายสิ่งที่มันเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น
มันไม่เคยรับรู้ถึงดวงใจดวงนั้นที่มันรู้สึกเบาๆใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคยเห็นจิตใจดวงน้อยๆหมุนเวียนไปและไม่อาจจะขยับเขยื้อนไปไหนสิ่งที่มันอยู่รอบๆกายคือการเวลาที่มันผ่านไปไม่เข้าใจจากนี้ต้องอยู่คนเดียวเปลี่ยวเหงาใช่ไหมเพราะว่ามีแต่ตัวฉัน
หรือว่าเป็นเพียงฝันหรือว่าฉันแค่เพียงหลับตา
สิ่งที่ตัวฉันคอยไฟหาสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ที่ใด
จากค่ำคืนที่มันเหน็บหนาวจะเป็นเพียงพระจันทร์ที่เหงา
ฉันเสียใจเสียจนปวดร้าวจึงต้องโยนทุกอย่างทิ้งไป
จะไม่ยอมรับคำใดๆสิ่งที่ทำให้ใจสับสน
ใจของฉันนั้นเกิดจะทนจะรับไว้ได้สักเท่าใด
มันไม่เคยที่จะเคลื่อนไหวโลกทั้งใบฉันดูเปลี่ยนไป
จะเก็บไว้ก็เป็นแค่เพียงความมืดมิดที่ดูงงงจะมีใครรักฉันบ้างไหมจะมีใครสนใจฉันไหม
โลกทั้งใบของฉันดับลงและทางออกมันอยู่ที่ใด
และนี่คือหนทางใช่ไหมความเจ็บนี้มากมายเท่าไร
ความเสียใจที่มันต้องเจอแต่ตัวฉันกลับไม่เข้าใจ
จะเดินไปด้วยใจอ่อนล้าจิตใจฉันเริ่มเพจะชา
เป็นเหมือนคนที่คอยคอยคว้าอนาคตมันอยู่ที่ใด
หากตัวฉันนั้นต้องเปลี่ยนไปหากจิตใจฉันต้องเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นน้ำแสงสีขาวที่ได้โทรศัพท์ส่องมา หรือว่าเป็นเพียงฝันหรือว่าฉันแค่เพียงหลับตา
สิ่งมากมายที่ฉันจากมาสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงภาพลวง
จะโศกเศร้าหรือจะอ่อนล้าจะวุ่นวายหรือจะสับสน
จะวกวนมากมายเพียงใดแต่สุดท้ายก็โยนทิ้งไป
จะไม่ยอมรับคำใดๆสิ่งที่ทำให้ใจสับสน
เพราะว่าฉันนั้นเกินจะทนทุกๆคนต้องปล่อยฉันไป
การเวลาที่มันเคลื่อนไหวฉันเอื้อมมือไปไกลสุดฟ้า
จะเป็นเพียงแค่คนไร้ค่าที่ต้องยอมมืดมิดดับลง
จากที่เคยที่จะเคลื่อนไหวจากที่เคยที่เคยสับสนจนเหมือนทำให้คนหนึ่งคนเกือบจะตายและกล้าสิ้นใจ
มันเป็นเพียงแค่ฉันใช่ไหมหากว่าฉันต้องใจสลายให้ความมืดนี้มันจางหายกลับคืนมาซึ่งแสงงดงาม
โลกทั้งใบนั้นคืออะไรเธอและฉันนั้นคืออะไรสิ่งที่มันเหมือนมีความหมายแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจหากว่าฉันนั้นต้องเปิดใจสิ่งเหล่านั้นก็คงเปลี่ยนไปสิ่งเหล่านั้นก็คงสลายความมืดมิดก็คงดับลง